สวัสดีครับ เนื่องจากว่า ลูกชอบเล่นรถมากครับริก้าชอบรถมากครับ คราวนี้เราก็เลยไปหาซื้อเหมือนกับเป็นรถไฟฟ้าที่แบบอยู่ในรางเราเมื่อก่อนเราจะเคยเห็นตามงานวัดต่างๆนะครับ แต่พอเราแกะแล้วประกอบแล้วครับ หนึ่งเลยก็คือตัวอะแดปเตอร์มันเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่มาจากญี่ปุ่น เราก็จะต้องมีตัวแปลงก่อนนะครับ แล้วเจ้าตัวเล็กเนี่ย2 ขวบเนี่ยเขาจะหยิบเอารถเนี่ยออกมาข้างนอกเลยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะ เนื่องจากตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีไฟ แล้วก็จะมีมอเตอร์ ซึ่งก็ผมมองว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมกับเด็กนะครับสำหรับเด็ก 2-3 ขวบ ซึ่งการต่อเนี่ยต่อยากมาก เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยเขาจะมี รายละเอียดประกอบแบบมากมาย ตัวรางตัว ฐานรองแบบนี้ครับ มันจะมีรายละเอียดมาก ผมเชื่อว่า ไม่เหมาะยังไม่เหมาะ แล้วพอเรามาต่อแล้วประกอบแล้วครับ ตัวรถเนี่ยครับ มันเหมือนแบบมันหลุดรางเห็นไหมครับ หลุดราง มันไปได้ไม่จริงครับ มันไม่ได้ตีลังกาได้จริง แต่เดี๋ยวผมจะแปลงจากรางที่แบบว่าอลังการแบบนี้ เนื่องจากว่า ตัวรางอะครับ เนี่ย S203 ผมพยายามประกอบจนได้เป็นแบบตามรางเลยนะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยเกาะรางเท่าไหร่นัก ก็ทำให้ตัวรถเวลาวิ่งก็จะหลุดออกแบบนั้นครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าตัวเล็ก ยังเล็กแบบนี้ ก็ยังไม่เหมาะนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นแบบแค่วงกลม ซึ่งเราสามารถแปลงเป็นแบบนี้ได้ เดี๋ยวลองดูครับ ครับ สุดท้ายก็กลายเป็นรางแบบนี้ครับ เหมือนรางทามิยาเลยครับ ก็พยายาม ควบคุมเขานะครับ แต่ว่ามันก็ยากอยู่อะลิก้า ดันหน่อยลูก ดันหน่อยอึ๊บ เนี่ยครับ แล้วมันก็จะหยุด ผมก็ไม่รู้ว่า มันเล่นยังไงนะครับ ผมว่าอย่าได้ซื้อมาเล่นเลยครับ มันดู ยาก ยากพอควรครับ มันเหมือนมันมีไฟด้วยครับ บางทีไฟมันก็จะดูดมือเราเล็กๆ <laughs> แล้วก็หลุดออกนอกรางไปครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับสำหรับของเล่นลูกชายครับ เซ็งเลย เซ็งไหมลูก เซ็งไหมครับ <laughs> นึกว่าจะได้เล่น แล้วเราเป็นห่วงด้วยครับ เพราะมีไฟฟ้าครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
แบบไม่ติดอยู่มันก็จะหยุดเลย